คำเตือน รายการนี้ถ่ายทำโดยคนเมียงคนที่เห็นก็เป็นคนเมียงจริงๆ อาจมีคำเมียงเหลมมาเป็นกำกำต้องขอสุมาอาภัยไว้ ณ ที่นี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมทีมงานBAS JEDYODครับ วันนี้เราอยู่กับที่อ่างแม่แพมครับ ครับ ซึ่งอ่างนี้เราเคยมาเตี้ยหนึ่งก็คือ EP ที่ผ่านมาคือที่เรามาซ่อนกุ้งทำซ่ากุ้งเต้นครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำภารกิจก็คือ มาทอดแหครับ ไปดูกันเลยครับว่าวันนี้ผมจะได้ป่านักก่อ ครับ คนที่เข้ามาพอใหม่หรือว่าที่แฟนๆที่พอมาโดยตลอด ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็บดีเริ่มกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ที่ผมจู้ๆตะกี้ก็คือ ทีมงานที่เอามาในวันนี้มากัน3คนไม่มีใครตอดแห่แกวนเลยครับรวมถึงผมแต่ผมนี่ตอดอยู่แต่ว่าประมาณ2 ปีแล้วครับที่ไม่ได้มาตอดเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่า แห่เฮาจะเป็นเลข0หรือว่าเป็นเลข8ครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดูวิธีการตอดแห่นะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทบทวนตะกี้เขาแบบไม่ได้ตอดมา2 ปีไปแล้วครับ ก็คือเขาจะ อันนี้แห่นะครับ อันนี้เขาฮ้องว่า ยอต่อบ้านผมฮ้องว่ายอแห่ ถ้าเป็นภาษาที่บสุภาพก็จะฮ้องแห่ครับ อันนี้ครับ ประมาณ1 ศอกเขาครับ พับมาประมาณเกิงหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับเขาจะกำกลางนี้ ปึ๊บ แล้วเขาก็จะดึงตัวนี้มา นี่ครับ ดึงมาไม่ต้องนักเท่าไหร่เอาอ้อมมาไล่ปุ๊บ แล้วเขาก็จะช้อนตั้งต้องมันตั้งใน มาประมาณหม้อกำได้ ประมาณหนึ่ง กะเอาครับ แล้วก็เราจะเอาที่เหลือ หวบมากำอีก ตอนนี้เราก็พร้อมจะตอดแล้วครับ มาดูกันเลยครับ มาดูว่าจะเป็นเลข8หรือว่าเป็นเลข0ครับ โอ้โหแจมอยู่ โอ้ ได้ป่าอยู่ป่ะได้ป่าอยู่ป่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเซาะจืนกัน แต่ว่ามันจะมีวิธีอยู่2วิธีครับ วิธีที่1ก็คือตอด แล้วเราก็จะงม เซาะจืนไปก่อนเด้อเอาเนี่ยลงไปแล้ว ครับ อันนี้คือยอมัน ครับ แล้วก็วิธีแรกก็คือเนี่ยเขาจะเซาะยอแล้วเขาจะค่อยสาว แต่ว่าบางคนถ้าตอดที่สูงๆที่เป็นน้ำลึกๆเขาก็จะเอาเชือกมัด แล้วเวลาตอดเขาจะเอาเชือกที่กำไว้ แล้วก็ก้อยดึงขึ้นมาหน่อยครับ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตื้นๆที่ถ้ามันแตกนักๆเขาก็จะไล่เอาตืดเขาแตกตีนแหว่าแบบเออป่าหลุดออกไปแล้ววิธีภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือ บ้านผมเขาจะใช้หนังวองหรือว่าหนังยางวงนะครับ พอเจอปลาที่ไหนเขาก็จะฮัดสมมติว่าปลาอยู่นี่ เขาปลาอยู่เนาะเขาก็จะหวบแล้วเขาก็จะเอาหนังยางฮัดไว้เพื่อคือปลาหลุดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อันนี้เราจะใช้วิธีแรกก่อนก็คือหนึ่งนะครับ เพราะว่าตะกี้เราตอดในพื้นที่ ที่แคบ กัดแตกระดับหนึ่งแต่ว่าถือว่าแตกเหมือนงามครับแต่ก็ยังเป็นเลข0อยู่ ได้มันเนาะ ดุกดักเลยเหรอ โอ้ยได้ปลานิลตัวนึงครับ ปลานิลปลานิลปลานิลถือว่าวันนี้ หนึ่งแต้มครับผม สดๆเลย ปลานิลตัว ไอ้โซ่ไว้เนี่ยปิดตายกันเถอะ ของที่เขาตอดแล้วเขาย่ำกินแห่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพอกันเพราะว่าเรางมพอไปป่าเลย น่าจะไม่ได้ป่าครับ เป็นล้างก่อน ได้แต่ป่าไม้ครับ ไม่ได้ปลาครับผม เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน คนตอดพอครับ เรายังมีทีมงานแถมสองคนมาตอดครับ ได้ <laughs> ได้แต่แบบไม้ ไปนี่จะเป็นครับต่อไปนี่จะเป็นทีมงาน น้องคนสุดท้องครับก็คือน้องชายของ BAS JEDYOD เองครับ ผมดูสังเกตว่าทรงผมจะเหมือนกันครับเขาตัดแว่นเดียวกัน ครับผมเดี๋ยวมาดูน้องตอดเลยครับ มาดูครับว่าจะเป็นเลข0หรือว่าจะเป็นเลข8โอ้เลข8ครับผม <laughs> ดึงขึ้นมาเลย
ไอ้บอลมาตัดไปไกลว่ะ หมดแล้วแบบ เราต้องไปมาไม่ได้เดี๋ยวเด้อ
นะครับแล้วก็จะมีละอ่อน ซอสเล่นน้ำหอบเลยเลยครับผม เดี๋ยวมาดูครับว่าไปเลข8เราจะได้ปากก่อน แล้วเอาเป็นบรรยากาศอ่างครับ กำลังจะค่ำพบค่ำดวงอาทิตย์กับซองมาครับตะวันเก็บจะแกบแก้วครับ ได้ก็ มาได้ปลา
บดิ้นเลย
ได้ต่อปลาไม้ โชว์ให้ท่านผู้ชมดูก่อน โอเคครับผมน้องลำโบตอดมาได้ครับผม เดี๋ยวไปดูคนต่อไปเลยครับทีมงานคนต่อไป ทีมงานของคนหนึ่งตอดแหครับกำนี้ แล้วก็พ่อมาทีละศอก ตอนนี้สลัดไส้กำหนึ่งนี่ศอกหนึ่ง
เออ
กำอีกกันแล้วกำอีก กำหัวหัวแล้วกำอีกรอบหนึ่ง อาหารนะ หัวรอบหนึ่ง มาแฮม แล้วกำนี้เอาไส้กำนี้ ปล่อยเลยกำเลยแล้วก็ดึงนี้ ดึงนี้ไปแปด แปดตั้งศอกนั่นแหละ แล้วก็เอาตรงไหนนี้ ดึงตรงไหนเอากำนี้ กำนี้แล้วก็หมวดมาเรื่อยๆอันนี้หมวดให้ก็ได้คุณจะหมวดจะได้ปะ หมวดให้ เอากำนี้ไว้ แล้วก็นี้ กำ หมวดนั่นแหละเราไปเวียงเลย
เรื่องนี้ได้ปะ
เวียงตรงซ้ายอ่ะ
เรื่อง
ยืนบนคอนท่าน
แล้วกูต้องปล่อยข้างนี้ก่อนเหรอแล้วค่อยไปข้างนี้
จะเวียงอะไรกับเวียงอ่ะ แยกวันดูกาวอีกนะ แล้วเวลาเวียงกับเวียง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 ปล่อยท่านไปก่อนแล้วก็ปล่อยนี่
ปล่อยข้างนี้วะ
เอาแขนที่แขนท่านก่อน
เออ
ครับเดี๋ยวมาดูทีมงาน ป่าบอลครับ1 2 3ไป โอ้ ไปงมมาเลยไปงมมาเลย ไปงมมาเลยดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ไอ้ยังงมจะหอตีนตะเกา หายอมันหายอมัน หรือว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็หาอีมัน อีแง่
ลงไปปะ ลึกแค่นี้
โอ้ป่ามันเป็น10 กิโลบนบ้านเนี่ย ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นดับดับดับ
เอาอย่างนี้ ได้ก่อน เงียบยี่บ่ได้ มาขึ้นมา ได้ก่อนชมท่านผู้ชมดูด้วย
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยไม่ได้สักตัวเลยครับ งมพอป่านะครับตะกี้ตอดไปรอบหนึ่งแต่ใจวิธีที่สองคือเต็กตีนเหแล้วงมอ่ะ โอ้ยโอ้ยมันพอเนาะไปตามมึงอะ เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไหน
เดี๋ยวก่อน เนี่ยเดี๋ยวเอาขาหนีบไว้อยู่ขาหนีบไว้อยู่
ไหน
เจ็บป่ะเจ็บป่ะโอ๊ยอันนี้เนี่ย ได้แล้วมือมึงบอก นี่โน่ ได้แล้วนี่ก่อน โชว์กล้องพอครับ อุ๊ย นี่ครับผม
เอ้ย
โอ้โหเฉียบ ไปขึ้นเลยได้ตัวเดียวขึ้นเลย บอลดึงเซาะยอบอลเซาะยอด้วย โอ๊ย ปัก เซาะยอโอ๊ย เซาะยอดึงเลย
เดี๋ยวไหนวะ
บอลปิดเลย
ครับตอนนี้เรากำลังแป่งไม้หีบนะครับเพื่อเอาไปปิ้งป่า
ครับตอนนี้เรากำลังจะ คะถ่านมาปิ้งปลาที่เราทอดได้นะครับ
ครับนี่ก็เป็นป่าที่เราตอดได้ตะกี้ มันเฉียมครับป่า ครับ ได้อยู่3ตัว กำลังช่ำๆเลยเดี๋ยว พอมากิน ปิ้งป่าครับเดี๋ยวเราจะ เอาพริกหนุ่มที่เราเตรียมมาเอาไปหิงไฟครับมันจะเหมาะขนาดแล้ว เรามารอพอครับ
พริกหนุ่มที่เราจี่ไปก็สุกนั่นแหละครับ
ครับตอนนี้เขาก็ตอดแหได้ป่าอยู่3ตัวก็เลยเอามาข้ามกันไปป่าถ้าอยากลงละ เดี๋ยวผมจะมาตอดครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอาไปปิ้งป่าครับแล้วก็เดี๋ยวนึงก็มาร่อนบอกเพราะว่ามันจะแตกเป็นเลข0หรือว่ามันแตกเป็นเลข8ครับ โอ้โหปิ้นไม่เป็นท่าเลยครับผม ตอนนี้ ป่าปิ้ง ไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ป่าเขาได้บรรณาเขาเลยไปงมหอยครับ แล้วก็มีปูไข่ตัวเท่าเลย ครับเดี๋ยวเรามาจิ้มกัน ป่า ครับ ป่าปิ้ง ที่เราเตรียมมาคือ เกลือครับ ครบเกลือ แล้วก็มีพริกครับ ใส่ไปเลยเม็ดหนึ่ง เฉียบครับ อันนี้หอยเรามีไม้ครับแค่ เอาหน้ามันออกนะครับ แล้วก็จิ้ม ไป ครับ ขอจูบ ฮักก็จูบ บ่ฮักก็จูบ แต่ผมฮักท่านผู้ชมทุกคนนะครับ จูบเลยครับ เปียกมัน เอาขว้างขึ้นฝั่งครับ เอาลงน้ำ เขาย่ำใส่ ต่อไปปูครับ เป็นปูหิน กำลังไข่เลย ครับผม มากินกัน ครับ ปูจี้นี่นะครับ พอผมคบไปนี่ ผมกึ๊ดตอนสมัยยายผมแกว่งเปแล้วครับ แกว่งเปให้ง่าง่าครับ แล้วครับ ตำปูใส่น้ำตาลอะ จ้ำให้ผมกิน ผมก็เลยดักเนี่ยครับ เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกคนที่อยู่ตังบ้านนะครับ อยากทำเมนูง่ายๆ เฮาก็บ่ต้องไปมาอ่างมาอีกก็ได้ครับ เฮาก็แค่ซื้อป๋ามา แล้วก็มาปิ้ง แล้วก็ยิงพริกกินยะ แต่ก็ดีก็ต้องมีหมู่กินนะครับ แต่วันนี้ผมก็มีหมู่ แต่ว่าตอนนี้เขาเล่นน้ำกันอยู่ ครับ ป๋าปิ้ง